วิธีต้มดอกโสนต้องให้น้ำเดือดก่อนนะ เทดอกโสนลงไปได้เลย ถ้าน้ำไม่เดือดมันจะไม่สวย ต้องน้ำเดือดก่อน ต้องผักทุกอย่างเหมือนกัน แต่ยายไม่ใส่เกลือนะ ไม่ชอบ บางคนเขาก็จะใส่เกลือเวลาต้ม อันนี้แล้วแต่ความชอบ ถ้าใส่เกลือจะทำให้ผักอร่อย ผักเขียว ผักสวย แต่ยายจะไม่ใส่ เพราะยายไม่ชอบ สูตรใครสูตรใครเลย ไม่ได้ทำตามเขา ยายต้มน้ำไว้แล้วลงไปข้างล่างนี่ ขึ้นมาน้ำแห้งแต่ไม่เป็นไร เพราะดอกโสนมันสุกง่ายอะ ให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งเอาเราออกได้